ตรงเลยตรง อีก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 พอ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่กาญจนบุรีนะครับ JT9 4,500 ลิตร ชุดควบแน่นเทอร์โบคู่นะครับ เนี่ยครับหลังจากผ่านไปประมาณ 3 ชั่วโมงน้ำส้มควันไม้ก็ มาแบบว่าเหมือนเปิดน้ำแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าระบบไส้ในเป็นเทอร์โบคู่ น้ำส้มควันไม้จะได้เยอะมาก คือชุดหนึ่งน้ำส้มควันไม้นี่จะประมาณ 30 ลิตร 2 ชุดก็จะประมาณ 60 ลิตรนะครับ ขั้นต่ำนะขึ้นต่อครั้งนะครับ ต่อครั้ง ครับผมตอนนี้ก็ แก๊สขึ้นเต็มที่แล้วนะครับ JT9 ที่กาญจนบุรี ตอนนี้ก็เวลาก็6 โมงแล้วนะครับ ใกล้6 โมงแล้ว JT9 ที่กาญจนบุรีนะครับ เดินเครื่องเต็มคาราเบลเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ มีแต่เปลวไฟไม่มีควันนะครับ สำหรับ JT9 ตอนนี้ก็ฮิตฮอตเลยนะครับออเดอร์ยาวเหยียดเลยทีเดียว พบกันนะครับ ต่อจากนี้คืออุดรธานีขอบคุณที่ติดตามชมครับ เดี๋ยวเรามาดูถ่าน JT9 กันนะครับ ที่กาญจนบุรี เปิดแล้วเช้าวันนี้ตอนบ่ายโมงตรง เรากำลังบรรจุกระสอบ JT9 นะครับ หลังจากเปิดถ่าน แล้วเราจะนับโชว์เลยว่าได้กี่กระสอบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับนำส่ง JT9 เตาสัมมาระหังนะครับ ตอนนี้ก็ JT9 คิวค่อนข้างยาวแล้วนะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้มาเยือนจังหวัดกาญจนบุรีเป็น น่าอยู่มากนะครับ สถานที่ตรงนี้เป็นคลองชลประทานแล้วก็มีทุ่งนา ก็สวัสดีท่านสทด้วย อันนี้น้องกุ้งนะครับ เป็นสทนะครับที่เนี่ยเป็นเทศบาลตำบลหนองลีนะครับ ก็ได้สั่งซื้อเตา JT9 มาเผากันแล้วเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ก็เตรียมเปิดถ่านออกมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาถามดังเช่นทุกคลิปนะครับ ถามความพึงพอใจของลูกค้าว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างครับ ที่เราได้ใช้เตากัน
ก็ ประทับใจในความเร็วของ การเผาครับ
ครับ
จุดเมื่อคืน
ครับ
เช้าเปิดได้เลย
ใช่
แล้วก็เป็นไปตามเป้าที่วางไว้ว่า อยากจะได้30ลูก
ครับ
แต่มันได้29 ก็ยังอยู่ในเป้า
ครับ ครับ ก็คือเป้าหมายเนี่ย เผาครั้งหนึ่งเนี่ย 30 ลูกนะครับ เป้าหมาย เมื่อวานนี้เราอาจจะเรียงช่วงบนเนี่ย ไม่แน่นนะครับ ก็วันนี้ได้ 29 ลูกนี่ดูถ่านครับ เรากรอกกันเรียบร้อยแล้ว29 ลูกส่วนนี้แล้วก็ตรงนู้นอีกนะครับ ตรงนู้น นี่นะครับ เตาถ่านเตาอบเนี่ยข้อดีก็คือเร็วนะครับ ได้มีรายได้ทุกวันเผาเมื่อวานวันนี้ก็เอาถ่านออกขายได้เลย ก็จะเป็นอาชีพสำหรับท่านที่มองหาอาชีพอยู่นะครับ แล้วก็มีไม้มีทีมงานสามารถทำตรงนี้ได้เนี่ยถือว่าเป็นอาชีพใหม่ที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่นสทท่านเนี้ย ท่านเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ แล้วก็มีทีมงานมีลูกน้อง แล้วก็ทำฟาร์มแกะทำฟาร์มวัวด้วย แล้วที่ตรงนี้ก็เป็นที่ของ ส่วนตนเองนะครับน่าอยู่มาก วันนี้ขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณท่านสทด้วยนะครับแล้วก็ได้มาเยือนกาญจนบุรี
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามชม